สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิป จากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์คณินนิต ลีลพันธ์ในเรื่อง การปวดอาการปวดหลัง ปวดร้าวลงขา การปวดร้าวลงหลัง ลงไปที่บริเวณสะโพก บริเวณด้านหลังของต้นขา และบางครั้งอาจมีการปวดร้าวลงบริเวณน่อง ร่วมกับมีอาการชาบริเวณหลังเท้าและส้นเท้าร่วมด้วย สาเหตุของอาการปวดหลังเป็นได้หลายอย่าง ส่วนมากที่เป็นการในกลุ่มของคนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คือ เริ่มมีการเสื่อมของหมอนรองกระดูกสันหลัง และมีการอักเสบของกระดูกข้อต่อ รวมทั้งการอักเสบภายในโพรงประสาท แนวทางรักษาได้แก่ หนึ่ง ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงการนั่งกับพื้น การนั่งยองๆ ควรนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง หลีกเลี่ยงการก้มยกของหนัก หลีกเลี่ยงการนอนคว่ำ และหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายโดยการซิทอัพค่ะ สอง ถ้าท่านมีน้ำหนักมาก ควรลดน้ำหนัก เพราะน้ำหนักมากทำให้ข้อกระดูกสันหลังรับน้ำหนักมากขึ้น สาม การบริหารกล้ามเนื้อหลังที่ดีก็คือการว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์ สี่ การรับประทานยาเพื่อลดอาการอักเสบ ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวด ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ ห้า การฉีดยาเข้าโพรงประสาท โดยใช้เครื่องเสียงความถี่สูง ช่วยระบุตำแหน่งในการฉีดยา ก็จะช่วยในการลดการอักเสบและบรรเทาปวดได้สักระยะหนึ่ง หก การฉีดยาสามารถฉีดซ้ำได้เรื่อยๆ ยาที่ฉีดมีทั้งที่เป็นสเตียรอยด์และไม่ใช่สเตียรอยด์ การฉีดนั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคของการฉีด ไม่ได้มีปัญหาหรืออันตรายต่อร่างกายมาก ปกติฉีดยาได้มากกว่าสามครั้งขึ้นไป การใช้ยาฉีดลดอาการอักเสบ ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบและอาการปวด ลดความกังวลของคนไข้ที่ต้องใช้ยา ซึ่งผลการระงับปวดได้ผลดีไม่ต่างจากสเตียรอยด์เลยค่ะ ส่วนหลังการฉีดมักจะมีอาการดีขึ้น ส่วนใหญ่หลังการฉีด อาการมักจะดีขึ้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ ถ้าไม่ดีขึ้นนั่นแสดงว่าน่าจะมีหมอนรองกระดูกขนาดใหญ่มากดทับเส้นประสาท ทำให้เส้นประสาทบวมมาก ถ้าไม่ดีขึ้นจริง เราอาจต้องตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติม เพื่อดูว่าหมอนรองกระดูกกดมากหรือเปล่า และอาจจะลองฉีดยาซ้ำอีก สามถึงสี่ ครั้งร่วมกับการรับประทานยา และถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆ ถึงจะพิจารณารักษาด้วยการผ่าตัด นอกจากนี้ยังมียาลดการอักเสบอื่นที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก็สามารถฉีดเพื่อลดการอักเสบได้ บรรเทาอาการปวดได้ดี ถ้ารักษาตามแนวทางทั้งหมดที่ว่ามาเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วอาการไม่ดีขึ้น ก็จะพิจารณาการตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ หรือการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อประเมินว่ามีการกดทับเส้นประสาทมากน้อยเพียงใด มีโรคอื่นแทรกซ้อนอยู่หรือไม่ ผู้ป่วยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีอาการปวดหลังสามารถให้การรักษาได้ด้วยวิธีการเหล่านี้ ปวดหลังรักษาได้โดยไม่ต้องผ่าตัดค่ะ สวัสดีค่ะ